มื่อนี้มาใจกันลอยเสียงเวียงนฤมลเป็นตัวโกงแหม่
เออแมนต้องพี่กลอก
มี อีหลีบอกค่ะ
<laughs> ด่าคนเป็นบ่ ด่าคนเป็นบ่
ได้พ่อได้อยู่ค่ะ
ฮะ
พ่อได้อยู่ค่ะ
ด่าคนเป็นอยู่
ได้ได้แม่
มีแต่โตกับหัวใจ
ไอ้บอยเราไปใส่เสียงผู้ใดกันนี่บอกอยู่นี่ฮะ
บ่มีหยังก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยข่อยเห็นแล้วเราไป
ไอ้เลือกแล้ว
กับผู้สาวอยู่รวยๆอยู่บัวล่ะ
ต่อไปนี้
ยกกันแล้วยกกันแล้ว
ไอ้
ไอ้บอย ฉันเป็นโตก่อเรื่องบ้านเบื้องอยู่บ่มีสุข
นี่
หาแต่ไฟลามลุกก่อกวนชาวบ้าน
น้องเวียงเฮ็ดเอ้ย
เจ้าก็เฮ็ดจังสี่เอ่ย
น้องลา
ปาดโถ เหลือแห้งที่หักที่แพงนี่แหม่เจ้าคือเฮ็ดจังสี่ไอ้บอยเราเป็นผู้เบาเราเป็นผู้เบาคอย
บอกเขาไปว่าไอ้เป็นผัวโตแหม่
น้องลาเอ้ยหักเพิ่นแม่น้องลา
เจ้าว่าต้องมาบอก
ลา
มันบ่มีหยังต้องบอกกันแล้วเอ่ย คนแบบเจ้านี่ฮะ ไอ้บอยไอ้ก็คือกัน
ตบ
เอา
บอกแล้วมันบอก
สิเราก็จะ
ไปจูจีกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยฮะ
ก็เขามากันเนาะ
ไอเห็นเวียงเป็นหยังไอ้บอย
น้องลา แสดงความหักความแพงเฮาสองคนนี่ล่ะ ไอ้ก็หักเพิ่นหลาย
เขากอดกันแล้ว
น้องเวียง
หยุดเดี๋ยวนี้อย่ามาเบา อย่ามาอ้อยให้ตายใจ
อย่าเฮ็ดอีหยังเพิ่นเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังอีก
อันก่อนล่ำนี่มันเดาเอาคือจังไหน
เดาเอาค่ะ เดาเอาว่าหันนี่ค่ะ
เดาเอา
แมนค่ะ
เดาต่อเลย
ไอ้บอยคือเป็นจังสีไอ้ เวียงอยู่น้ำไอ้มาจากเปียคือว่าเป็นจังสีนิ้วก้อยไอ้คือกลางออกแบบนั้น
โตหูจักติหัวก็หูติว่าไอ้เป็น
บ่เคยหูเลย
เวียงอันที่ไปน้ำกันนี่บ่ได้เป็นหยังเด้ พาไปหาหั่นล่ะ เขาต้องเป็นคนบางนาเด้
เจ้าอย่ามาว่าอาย หาว่าโตพี่ชายหัวใจนั้นเป็นอื่น
บ่ต้องมาบอก
ย้อนว่าการไปอยู่มันขมคืน อยู่กับเมียคือจังเจ้ามันแสนเศร้าอังละทม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นขึ้นมายามไหน
เอาไปเอาแก่
เอา
มีแต่จมอยู่ โป่งโป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คนนาย แสนละอา มีมือไหนบ่
มันเป็นหยัง
เคยเบาบ่ เคยเบาจะเบาจ๋า กับพี่สายบ่นอนอง
มันบ่จำเป็นต้องบอก เพราะไอ้มันเป็นคนหลายใจ
สาวบ่ดำคนนี้
บ่ดำออกไป
สาวโบดำคนนี้เขาหากมีของดี
ดำเหมือนกูบอล
นางเอกลืม
คือสีเจ้า นั่นคือทาน
บ่เห็นจะดีมองใดเลย
พี่บอย
น้องเลี้ยวไปไสนี่มีแต่มองมืดมืดไอ้บอยเห็นได้จังไหนวะดี
หยุด
ป้าด สิเศร้าเป็นนางเอกแล้วได้บาดนี่ สมบัติ
เมื่อกระตาม
โอ้ย
แต่เขาหักมืดแบบงามงาม
ปาด
แม่มาซอยลูกเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่
เดี๋ยว
แม่ไปได้ไปได้เดี๋ยวนี้แม่
ขอเวลานอกจักหน่อย
เออขอเวลานอกไปยังเวิง
ก่อนล่ำจังสี่บ่เคยได้ยินจักเทียมันแตงแต่ย่ำหึงก็ว่าคือมันเดาเอาคือกันนี่
กระเดาเดาเอาล้ำเลย
เอาเดาต่อเดากับมาเดาใส่กันเลย
เอา
ดำกระซังสาวโบดำเขาหักดำแบบงามงาม ทั้งส่วนแอว เปิดเห็นหมดเนี่ยเห็นคือเขาเป็นหมอ
เห็นสะโพกลาบ่ ไอ้
ทั้งส่วนแอวเขาก็หูจักเดายำแรงเศร้าตื่มทวีบ่น่ะเดาเดาเดา เฮ็ดเป็นบ่น่ะ
น้องเฮ็ดบ่เป็นดอกจังสี มันแสนทีละอายคน
เอา คือลงสารอนนะสัน
อาย เฮ้ยไม่ได้บอกให้เจ้าเป็นเดาให้ผู้อื่นเจ้าเดากับข่อยนี่แม่เจ้าสิอยากอายไผเดาให้ข่อยเบิ่งดู ว่า
ไอ้บอยเขาไม่ได้เตรียมกันได้ไอ้
เดาบ่ เดา เฮ็ดคือเขาเป็นบ่นี่
เฮ็ดเป็นไหมเนี่ยน้องลา
เนี่ยจังสีมันบ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดให้คนเบิ่งดอกไอ้
อยู่มาสามสี่ปีเนี่ยบอก
คันไอ้แน่จริงเข้าไปในมุงเลยบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเป้า